Backtest นะครับ คู่เงิน GOT นะฮะ GOT ลองดูว่า จะ win rate เท่าไหร่นะครับ สังเกตสัญญาณนะฮะสัญญาณ ที่เป็น demand zone supply zone นะครับ เวลาเขามีตัวที่เป็น demand นะครับ demand คือข้างล่างนะฮะ ตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นแนวรับนะฮะ ตัวนี้จะเป็นแนวต้าน สังเกตเขามา เกิดแนวรับที่สำคัญนะครับ ราคานะครับจะเด้งกลับขึ้นไปแล้วไปชน แนวต้านที่สำคัญแล้วเด้งกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เวลาเราเล่นนะฮะ เล่นที่กรอบราคานี้นะครับ กรอบราคาพวกนี้นะฮะ เนี่ยครับ กรอบราคาสั้นๆพวกนี้ครับ นะครับ อันนี้ทำเฟรม30 นาทีนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เวลาเขาทะลุนะฮะ บล็อกตัวนี้นะครับ ตัว กรอบที่เป็นกรอบราคานะครับ ที่ เป็นโซนพวกนี้ฮะ มันจะหายไปแล้วก็เกิดสัญญาณใหม่มาอีกรอบหนึ่ง ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะ เนี่ยที่เป็นบล็อกลักษณะแบบนี้ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ คือแข็งแรงเลยนะฮะ สังเกตไหมฮะ ชนครั้งที่1ที่2ไม่ผ่านมาชนครั้งที่3ยังไม่ถึง เกิดสัญญาณใหม่ครับ เห็นไหมฮะ ขึ้นยาวเลยนะครับ ตัวนี้ได้กำไรนะเนี่ยออเดอร์นี่ buy 0.10 ใช่ไหมฮะออเดอร์ buy ปิดไว้แล้วนะครับปิดออเดอร์ไปแล้ว นะครับออเดอร์ buy อีกรอบหนึ่ง 0.20 นะฮะ ทะลุทะลุทะลุครับทะลุไปเลยเอาปิดแล้วปิดออเดอร์ นะครับ นี่คือในส่วนของการเทรดนะฮะเทรดแบบเก็บกำไร ตัวนี้ออเดอร์ buy 0.20 นะครับ ก็ขึ้นยาวอย่างเดียวเลยแบบยาวมาก เห็นไหมฮะยาวยาวยาวเปิดออเดอร์ตัวนี้ buy นะครับ 0.20 แก้ไม้ ขึ้นยาวเลย 0.20 เอาแก้ไม้อยู่นะครับ เนี่ยออกยาวเลยฮะ อันนี้ buy แล้วครับ 0.20 เนี่ยครับสัญญาณจะมาลักษณะแบบนี้ครับ ตัวนี้ sell เนาะ sell ลงมาแล้วนะครับปิดออเดอร์เลย นะครับปิดออเดอร์แล้วไปต่อครับเดี๋ยวเปิดออเดอร์อีกนะ ตัวนี้ที่เป็นเนี่ยครับออเดอร์ buy เนาะ 0.10 นะฮะนะ เปิดน่าจะเก็บอยู่ช่วงนี้นะครับแต่เขามี stop loss ในตัวนะครับแต่ว่าตัวที่เป็นการเก็บออเดอร์พวกนี้ครับ ออเดอร์ buy นะครับ อันนี้ติด stop loss เอาไปต่อ นะครับ ไปต่อไปต่อไปต่อออเดอร์ buy อันนี้บวกนะครับบวกเต็มๆเลย 0.20 0.10 0.10 ออเดอร์ buy 0.10 ตัดกำไรได้แล้วขึ้นไปสูงแล้ว อีกแท่งหนึ่งครับแท่งหนึ่งตัดกำไรเลย 0.10 เห็นไหมฮะเกิดสัญญาณมาใหม่นะครับเกิดสัญญาณใหม่ เกิดสัญญาณใหม่นะครับ24 เดือน 1 24 เดือน 8ประมาณ 8 เดือนนะครับ ที่ backtest ตัวนี้ก็คือ8 เดือนนะฮะ คือบางทีการเรา เข้าเทรดนะฮะอย่างน้อยๆเราต้อง backtest ก่อนทุกครั้งก่อนที่เราจะเทรด ในแต่ละคู่เงินนะครับแต่ว่า indicator ตัวนี้ครับมันจะบอกจุดเข้าจุดออกนะถ้าใครเข้าใจมัน นะครับ จะบอกจุดเข้าจุดออกนะครับ GOS ออกออเดอร์ถือว่าสัญญาณมาตรงเลยนะครับ แต่ต้องใช้ time frame 30 นาทีนะ ใช้ time frame 30 นาที แต่ว่าถ้าน้อยกว่านี้ สัญญาณน่าจะไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวรอปิดออเดอร์ครับ 0.20 นะครับ แล้วตัว MACD นะครับ พวกนี้ก็ตรงนะครับ MACD เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยตัวเนี้ยเขา cross ลงมาเขาเริ่มที่จะเปลี่ยนนะฮะ อันนี้ก็ลงมาจริงตัวเนี้ยครับ ตัวนี้นะ เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ย เริ่มเปลี่ยน ลงมา 6 นาทีแล้วนะครับ 6 นาที เอาสัก 20 นาทีเนาะ ออกแล้ว ออเดอร์ยาวเลย เดี๋ยวดูว่าจะออกออเดอร์ไหมตัวนี้น่าจะออกออเดอร์อีกนะ ช่วงเนี้ย จริงๆมันต้องเป็น sell นะช่วงเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ย sell นะ sell ถือว่าสัญญาณมาตรงนะครับเนี่ยมาตรงมาเนี่ยตรงนี้ต้องออก sell รอกระทบลงไปก่อน นะ น่าจะมาตัดช่วงนี้ เนี่ยเดี๋ยวออเดอร์นี้ก็ตัด
What? Night. Don't try this.
ดูตัวนี้แท่งนี้ดิ
Basic. Don't try this.
ตึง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 
Letters, letters on the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul. Letters on
หืมฝนตก ก็ดูว่าจะออกออเดอร์ไหม14 นาทีแล้ว ครึ่งเนาะประมาณครึ่ง เดี๋ยวจะ backtest เป็นเดือนไปนะฮะอันนี้เดี๋ยวมันนานไปนะครับ ก็ลองดูว่ามันจะออกสัญญาณไหมก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับตีไปประมาณ30 นาที เดี๋ยวออกออเดอร์ จริงๆออกออเดอร์นะฮะเวลามันมีสัญญาณแบบนี้นะครับเนี่ยครับ สัญญาณลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้คือเป็นคู่ทองเนาะนะครับ สมมติเราออกออเดอร์คู่เงินนะครับตรงนี้ก็จะมีสัญญาณคู่เงินเข้ามานะครับ นี่ฮะเวลาสัญญาณมานะสัญญาณมาปุ๊บออเดอร์ออก บล็อกพวกนี้สำคัญนะครับตัวที่เป็น supply zone demand zone พวกนี้เป็นกรอบราคาเราสามารถเปลี่ยนจากข้างบน <coughs> จากข้างบนครับก็คือครับจากข้างบนนะออกออเดอร์จากข้างบนเลยก็คือออเดอร์ sell เนาะ นะครับให้เขา cross ลงมานะครับแล้วก็เปิดออเดอร์ buy สวนขึ้นไปนะครับแต่ต้องดูสัญญาณนะ ดูสัญญาณก่อน จริงๆออเดอร์นี้มันต้องตัดนะ มันออกออเดอร์ sell เนี่ยลงมาลึกขนาดนี้จริงๆต้องตัด เดี๋ยวดูมันจะตัดนะ โอเคตัดได้แล้ว เดี๋ยวรอดูสักอีก100 จุดนี้ โอเคตัดแล้ว อันนี้ออกออเดอร์ buy ต่อนะฮะ buy ต่อ อันนี้ออเดอร์ sell นะครับ ออเดอร์ sell ดูดิจะลงต่อไหมลงมาลงมาลงมา โอ้โหดูตัวนี้สิ อันนี้น่าจะมีข่าวนะครับทำเพน30 นาทีแล้วเนี่ย ผู้จีออสแรงเหมือนกันนะครับ โหดูแท่งนี้ดิเปิด buy จริงๆมันต้องเปิดตั้งแต่ตรงนี้นะ ถ้าเราเทรดปกติเราจะเทรดตรงนี้แท่งนี้แล้วก็เก็บออเดอร์นี้แล้วก็ เข้าออเดอร์จากตรงนี้ sell นะครับตรงนี้ได้กี่จุดนะเนี่ย แท่งยาวๆเลยตรงนี้น่าจะมีข่าวอะไรสักอย่าง ดูมันนะครับ โอ้โห900จุดถือว่าได้เยอะนะครับถ้าเป็นกู้เงินนะตรงนี้กู้เงินนะครับไม่ใช่ทอง ทองก็ขึ้นไปเยอะนะครับทอง กราฟทองวันที่22ดูซิ sell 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 มันตัดตัวที่เป็น stop loss ออกก่อนเนี่ยครับ นี่คือโจทย์ของ indicator เนาะ คือบางทีเรามีแล้วนะเราต้องมาฝึกมันก่อนว่ามันเวลามัน test เนี่ยมันออกออเดอร์ตรงไหมนะครับอย่างเงี้ยตรงนะฮะ แต่ว่าถ้าเราออกเองเราต้องออกตั้งแต่ตรงนี้นะครับออกตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็มาเก็บช่วงนี้นะครับ มาเก็บช่วงนี้ ให้มันลงมาก่อนนะเดี๋ยวรอเก็บช่วงนี้เห็นไหมฮะเนี่ยครับตรงนี้เราต้องเก็บออเดอร์แล้วเนี่ยครับ เก็บออเดอร์แล้วรอเข้าใหม่ก็ได้ครับ หรือรอตัวที่เป็น demand ข้างล่างเนาะเนี่ย sell มันยังไม่ปิดนะครับ ยังไม่ปิด นะครับ sell ยังไม่ปิด จริงๆมันมาชนตรงนี้มันต้องปิดแล้วนะครับ อันนี้เปิดออเดอร์ sell 2.20 เลยนะ ตัวนี้ sell ลงต่อลงต่อ23 นาที อันนี้แบบเร็วเลยนะ เหลืออีก คีออส ตัวนี้ที่เป็นจุดนี้คือเขาออกออเดอร์นะ เนี่ยสามเหลี่ยมเล็กๆเนี่ย นี่ออกออเดอร์คือเจ็บสั้นเลยนะจริงๆตรงนี้มันต้องออกออเดอร์นะตรงช่วงนี้ครับออกออเดอร์ buy นะครับตรงนี้ เนี่ยครับเนี่ย buy ยาวเลยเห็นไหมเนี่ยออเดอร์ไม่ออกเห็นไหมฮะ ตรงนี้มันต้องออกออเดอร์ไปโอ้ 1,300 จุดได้เยอะนะ โอ้อันนี้ order buy 0.10 เนี่ยจริงๆมันต้องเก็บตั้งแต่ตอนนี้ โอ้ขึ้นต่อเนี่ยตรงนี้ต้องเก็บ แล้วรอ sell ลงมานะเดี๋ยวรอ confirm อีกแท่งหนึ่งนะฮะแท่งหนึ่งถ้าต่ำกว่าตรงนี้ confirm ตรงนี้นะเนี่ยยังไม่ confirm รอ confirm ก่อน เนี่ยไม่ confirm นะฮะถ้าเป็นแบบนี้อย่าเพิ่งไปออกออเดอร์นะครับรอก่อน ช่วงนี้รอก่อนนะรอ confirm นะครับ confirm ต่ำกว่านะครับตรงเนี้ย เห็นไหมมัน sideway ฮะเนี่ยคนจะเสียหลักเนี่ยตรงนี้เริ่มแล้วเริ่ม confirm แล้วเนี่ยออกออเดอร์ได้ครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะ แต่เก็บสั้นนะครับเดี๋ยวรอดู นะครับ เห็นไหมตรงนี้เป็นลักษณะแบบนี้นะ confirm แบบ time frame สั้นๆนะเนี่ย มันมาชนกรอบไงเนี่ย ตัวที่เป็นสี เห็นไหม ตัวนี้มันขึ้นไปฮะมันก็ยังเก็บได้เห็นไหมฮะเนี่ยตรงนี้เราเก็บออเดอร์ออกเลย ครับเก็บออเดอร์ออกแล้วรอใหม่ครับรอแป๊บนึง โอเคเนี่ย confirm ยาวเลยนะยาวเลยทีเนี้ยนะครับเนี่ยมาชนตรงนี้นะ มาชนแถวนี้ครับดีดกลับ แถวนี้นะฮะ ลองดู โอเคนะครับ ก็